สวัสดีจ้า วันนี้เราจะพาไปกินอาหารอีสานเด็ดๆกันนะคะ ว่ามีร้านอะไรบ้างแถวธัญญาคลองหลวง ไปดูกันเลยจ้า มากันที่สายด่วนร้านแรกค่ะ ร้านแซ่บโพด บอกเลยร้านเนี้ยนัวปลาร้ามาก ดูสิมีมุมนั่งทาน แบบไทยบ้านสุดๆ มีจุดบริการน้ำเปล่า น้ำแข็ง และดูนี่สิสิ่งที่เราสั่งมาน่ากินมากทุกคนบอกเลย นัวปลาร้าสุดๆนะคะร้านนี้ มาที่ร้านที่สองค่ะ ร้านหน้าซอย 4B ร้านนี้ส้มตำแบบอีสานแท้ๆเลย แล้วก็แนะนำเลยค่ะ ไก่ย่าง ไก่ย่างอร่อยมาก ทุกคนอร่อยสุดๆ อร่อยมาก มาต่อกันร้านส้มตำคลองห้ากันบ้างค่ะ ร้านนี้ถ้า search ใน Google Map ร้านจะอยู่ข้างๆ ร้านนมเทยคลองห้าค่ะ บอกเลยร้านนี้ของทอดของย่างอร่อยมาก อร่อยสุดๆนะคะร้านนี้ และที่สำคัญคือบรรยากาศร้านน่านั่งมากนะคะ บรรยากาศร้านคือแบบร่มรื่นต้นไม้เยอะแบบลมเข้าตลอดเวลาน่านั่งสุดๆเลยค่ะร้านนี้ แล้วก็มีจุดบริการน้ำนะคะ ให้ตักเองได้เลยนะคะ ร้านนี้นะคะปลาร้าจะเป็นปลาร้าทำเองนะคะ ของทางร้านเลยบอกเลยนัวไม่เหมือนร้านอื่นเลยนะคะร้านนี้ มาค่ะใครรอสายนั่งชิลนั่งชิลๆเรื่อยๆรสชาติอาหารดีๆ มาต่อกันจ้ามาเริ่มกันที่ร้านรังสิตนะคะ ร้านอยู่ตรงคลองสามค่ะ บรรยากาศร้านดีมากน่านั่งสุดๆเลยค่ะร้านนี้ ร้านนี้ไม่ได้มีแค่รายการอาหารอีสานนะคะ รายการอาหารอื่นๆก็มีนะคะ แต่ว่าแนะนำมากนะคะ อาหารอีสานร้านนี้เลิศมากนะคะ แบบกินไปนั่งแบบชมร้านไปคือดีมากๆนะคะร้านนี้ มาต่อกันร้านสุดท้ายค่ะ ร้านชิวๆร้านสุดท้ายนะคะ เป็นร้านเส้นสายอีสานคลองเจ็ดค่ะ บรรยากาศร้านนะคะน่านั่งมากร่มรื่นมากนะคะ มีกระท่อมมีแบบสระน้ำตรงกลางนะคะ ลมเย็นมากนะคะ วิวสวยสุดๆ แต่เสียดายค่ะ ช่วงที่เราไปเกี่ยวข้าวพอดีเลยแบบไม่เห็นวิวสวยๆมาให้ทุกคนดูนะคะ แต่อาหารอีสานก็เลิศอยู่นะคะร้านนี้ออกนัวปลาร้าออกแนวเค็มๆหน่อยๆ และนี่คือร้านอาหารที่เราเอามาเสิร์ฟเอามาจ้วงกันนะคะหวังว่าทุกคนจะชอบนะคะ อย่าลืมไปตามมาด้วยนะคะ แต่ละร้านดีมากค่ะ